พระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ประกาศว่า โดยที่ทรงพระราชดำริว่าตามราชประเพณีสืบมาแต่โบราณ เมื่อสมเด็จพระมหากษัตริยาธิราชเจ้า ได้เสด็จเถลิงถวัลยราชสมบัติบรมราชาภิเษกแล้ว ย่อมโปรดให้สถาปนาเฉลิมพระเกียรติยศ สมเด็จพระอัครมเหสีขึ้นเป็น สมเด็จพระบรมราชินี และในครั้งนี้ก็มีพระราชฤทัยประสงค์ที่จะให้เป็นไปตามโบราณราชประเพณีนั้น จึงมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้ประกาศสถาปนา เฉลิมพระเกียรติยศ สมเด็จพระราชินีสุธิดาขึ้นเป็น สมเด็จพระนางเจ้าสุธิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ์ พระบรมราชินี ให้มีพระเกียรติยศสมบูรณ์ตามราชประเพณีดังกล่าวนั้นจงทุกประการ ขอพระอานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย และเทพเจ้าทั้งหลาย จงดลบันดาลอภิบาลรักษา สมเด็จพระนางเจ้าสุธิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินี ให้ทรงเจริญพระชนมายุ พรรณะสุขะ พละ ปฏิภาณธนสารสมบัติ สัพพสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคล อัฐวิบูลมนูญผล สกลเกียรติยศ เดชานุภาพมโหฬารทุกประการเทิน ประกาศณวันที่ 4 พฤษภาคม พุทธศักราช 2562 เป็นปีที่ 4 ในรัชกาลปัจจุบัน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
เป็นนารี ที่งามพร้อม แสนอ่อนน้อมประจักษ์ทุกสายตา เปรียบเสมือนของขวัญ อันล้ำค่า จากพระราชา ให้แด่ชาวไทย เป็นนารีที่เข้มแข็งดึงสายฟ้า ปกป้องพระราชาด้วยหัวใจ คอยดูแลทุกโมงยามแทนปวงชนชาวไทยน้ำพระทัยเปี่ยมจงรักและภักดี เป็น เหมือนศูนย์รวมจิตใจ ของชาวไทย